สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปยีราฟแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอา ribbon เบอร์2นะคะ มา2สีแล้วก็แบ่งครึ่ง ribbon นะคะ ตามยาว อันนี้มันก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของ ribbon เบอร์2นะคะ ความยาวเส้นละ 80 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ อันนี้แบ่งครึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเอาสีไหนก่อนก็ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาก่อน ทีนี้ให้เราจับช่วงกึ่งกลางของเส้นนะคะ จากนั้นเอาปลาย ribbon ที่อยู่ทางด้านขวามือของเรานะคะ เอามาซ้อนข้างล่างทางด้านซ้ายมือแบบนี้ อยู่ข้างล่างนะคะ ด้านขวามือ พอเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จับอีกสีหนึ่งมา ทีนี้ให้เราเอา มาเริ่มที่ด้านซ้าย เอามาซ้อน วางข้างล่างสีฟ้านะคะ สีฟ้าจะอยู่ด้านบน สีขาวจะอยู่ด้านล่าง จากนั้นก็จับไว้ แล้วก็โค้งไปอีกด้านหนึ่งมาทางด้านขวา แล้ว เอาปลาย ribbon ทางด้านขวาเนี่ยทับสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็กดปลายลงไปให้มันอยู่ใต้ สีขาวเส้นนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นลายขัดกันแบบนี้ มันจะขัดกันนะคะ ทีนี้เราก็ดึงเข้าให้มันกระชับหน่อยนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะใช้นิ้วกลางนะคะ กับนิ้วโป้งจับไว้ หรือว่าถ้าใครมีตัวหนีบหรือว่ากิ๊บหนีบก็หนีบไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตัวช่วยอะไรเลย ทีนี้ก็จะใช้นิ้ว ทั้ง5ของด้านซ้ายมือครบทุกนิ้วเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จับเส้นสีขาวเส้นที่อยู่ด้านบนมาค่ะ แล้ว สังเกตนะคะว่าสีขาวตรงเนี้ย มันจะทับสีขาวเส้นนี้อยู่ ทีนี้เวลาเราจะ ทำเส้นนี้ต่อ ก็คือเราจะทำให้มันขัดกัน พอ ribbon เส้นนี้มันอยู่ด้านบนแล้ว เราจะเอาโค้งมาด้านนี้ ก็ให้มันอยู่ข้างล่างของสีขาวเส้นนี้ แล้วก็ดันมันขึ้นมาทับสีฟ้าอีกทีนึง สังเกตนะคะว่า ตรงนี้ มันจะอยู่ด้านบนของสีขาวเส้นนี้ ทีนี้พอเราโค้งมา มันจะมาอยู่ข้างล่างสีขาว แล้วก็อยู่ด้านบนของสีฟ้า เราจะทำให้มันขัดกันนะคะ สลับกันขึ้นลงขึ้นลง ทีนี้ปลาย ribbon ของสีขาว เอานิ้วนางกับนิ้วก้อยหนีบไว้เลยค่ะ แบบนี้ ต่อมาเส้นสีฟ้านะคะ ถ้าสังเกตตรงเนี้ย มันจะอยู่ข้างล่างสีขาว เพราะฉะนั้นเราโค้งมันมา มันอยู่ข้างล่างสีขาวแล้ว ทีนี้เราจะให้มันอยู่ด้านบนสีขาว แล้วก็ เอามันลงไปซ้อนสีฟ้าก็คือเอามันลงไปอยู่ข้างล่างสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ปลาย ribbon เอามันหนีบไว้ที่เดียวกันค่ะ ทีนี้มันก็จะได้ลายขัดกันแบบนี้นะคะ เหมือนตรงนี้เลย ต่อมานะคะเราก็จะมาต่อกันด้วย2เส้นนี้ เอาสีขาวก่อนนะคะ เราก็จะโค้งสีขาวขึ้นมาทางด้านนี้ เพื่อที่จะมาสอดเข้ากับ2เส้นนี้ พอโค้งสีขาวมานะคะ เอาสีขาว ทับสีขาว แล้วก็แหย่ลงไปใต้สีฟ้า แบบนี้ เห็นไหมคะ อยู่ด้านบนสีขาว อยู่ด้านล่างสีฟ้า แล้วก็ดึงปลาย ribbon มานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้หนีบไว้ค่ะ แบบนี้นะ ต่อมา สีฟ้าอีกเส้นหนึ่งโค้งตามมาเลยค่ะ พอโค้งมาแล้ว สีฟ้าเราก็จะ ซ้อนอยู่ข้างล่างสีขาว แล้วก็เอาปลาย ribbon สอดขึ้นมาตรงช่องระหว่างกลางทั้งสองเส้นนี้ แล้วก็ขึ้นมาทับเส้นสีฟ้า แล้วก็เอา นิ้วชี้นะคะหนีบไว้เหมือนเดิมเลย แบบนี้ เราก็จะมาต่อกันด้วย2เส้นนี้ที่เราหนีบไว้นะคะ ที่นิ้วก้อยกับนิ้วนางหนีบไว้ ทีนี้เราก็จะเอามาสอดกับ2เส้นตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงอยู่กับ นิ้วกลางนะคะ ตรงนี้นะ ให้เราเอาสีขาวก่อนนะคะ สังเกตสีขาวตอนนี้มันทับอยู่ด้านบนสีฟ้าอยู่ ทีนี้มันก็จะต้องไปลอดใต้เส้นสีขาว ก็ลอดนะคะ แล้วก็ดึงมันออกมาแบบนี้ ต่อด้วยเส้นสีฟ้า สีฟ้าอยู่ข้างล่าง ทีนี้มันต้องอยู่ข้างบนสีขาว ทีนี้ทับเส้นสีขาว แล้วก็ไปลอดใต้เส้นสีฟ้าข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็ดึง พอเสร็จขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยได้ค่ะ มันจะทำเหมือนปลาทองเลยนะคะ พอเราปล่อยแล้วทีนี้เราก็หมุนค่ะ จับ ribbon 2เส้นคู่กัน มันจะได้แบบนี้นะคะ สีฟ้ากับฟ้าจะอยู่ติดกันเลยค่ะ ทีนี้ให้เราสังเกตตรงโคนสีฟ้าเห็นไหม เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือมันจะทับอยู่ ด้านบน ทีนี้เราจะเอาสีฟ้าเส้นซ้าย ซ้อนไปด้านหลังของสีฟ้าเส้นขวามือแบบนี้ แบบนี้นะคะ ทีนี้จับสีขาวเส้นขวามือ ซ้อนลงไปด้านหลัง ของสีฟ้าเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราซ้อนมาเมื่อกี้นี้ ทีนี้เราก็จับไว้ ต่อมานะคะ สีขาวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ เอาทับสีฟ้า เส้นนี้นะคะ พอทับแล้วเราก็กดปลาย ribbon ลงไปตรงระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ เพื่อที่จะให้สีขาวเส้นนี้มันมาซ้อนอยู่ด้านหลังของเส้นนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ ribbon ขัดกันแบบนี้ สานกันแบบนี้ค่ะ ขัดกันขึ้นลงนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จับมันแยกออก ทีนี้เราก็เอานิ้วจับ สองเส้นนี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เราจะมาทำสองเส้นบนก่อนนะคะ แล้วเอานิ้วทางด้านซ้ายมือสอดเข้าไปตรงรูนี้นะคะ สอดเข้าไป แล้วก็เอาสองเส้นล่างมาให้สองนิ้ว นิ้วนางกับนิ้วก้อยช่วยหนีบไว้ก่อนก็ได้ค่ะ สองเส้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้ เอาสีฟ้าก่อนก็ได้นะคะ สังเกตสีฟ้ามันทับเส้นสีขาวอยู่เห็นไหมคะ ทีนี้พอเราพลิกกลับมาตรงนี้ เราจะเอาสีฟ้าสอด ข้างล่างสีฟ้า ขึ้นมาทับสีขาว ลงไปซ้อนข้างล่างสีฟ้า ขึ้นมาทับสีขาว ทีนี้ก็ดึงค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวนะคะ สังเกตว่าสีขาว มันจะอยู่ข้างล่างสีขาว ทีนี้ก็ให้มันทับสีฟ้า ซ้อนข้างล่างสีขาว ทับสีฟ้าแล้วก็ ซ้อนลงไปข้างล่าง จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาด้านนี้บ้างค่ะ เอาสี ฟ้าก่อนนะคะ สังเกตตรงโคนสีฟ้ามันจะอยู่ข้างล่าง ทีนี้ก็ให้มันทับฟ้า อยู่ข้างล่างขาวทับฟ้า อยู่ข้างล่างขาว แล้วก็ดึงนะคะ ต่อมาสีขาว สีขาวอยู่ข้างบน ก็อยู่ข้างล่างสีฟ้า อยู่ด้านบนสีขาว ล่างฟ้า บนขาว ก็ดึง จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ ไล่ ribbon ให้กระชับนะคะ ถ้าด้านไหนที่มันแบบว่าสั้นกว่าก็คืน ribbon ให้มันยาว ให้ปลาย ribbon มันยาวเท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องงงนะคะ เราจะไล่ ribbon ให้ปลาย ribbon ด้านนี้มันยาวเท่าๆกันค่ะ สีฟ้าเท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดการสีขาวค่ะ ตรงนี้เราจะเหลือไว้นะคะ เราจะไม่ดึงให้กระชับ เราจะเหลือตรงนี้ไว้ทำหางนะคะ เราก็ไล่ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีการคืน ribbon ให้อีกทางด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ความยาว ribbon ตรงนี้ มันเหลือแบบความยาวใกล้เคียงกันค่ะ แล้วเราก็คืน ribbon เพื่อที่จะมาเหลือตรงนี้ไว้เพื่อทำหางของยีราฟด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะตัดตรงหางยีราฟตรงนี้นะคะ ตัดให้แยกออกจากกันเลยค่ะ แบบนี้ ทีนี้เปิดหางออกมานะคะ เราจะเห็นเส้นนี้ที่ ribbon เปิดออกมาแล้วก็เจอเลยนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอา ribbon เส้นนี้สอดขึ้นมา ขั้นตอนนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีดโดนมือ ก็จะกรีดตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาหางยีราฟนะคะ สอดขึ้นมา แบบนี้ ทีนี้มาด้านนี้บ้าง ด้านนี้เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ เปิดคอออกมา เจอเส้นสีขาว ก็ กรีดเส้นสีขาวนะคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะทำยีราฟ เพราะว่าขั้นตอนนั้นค่อนข้างจะซับซ้อน พอด้านนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมา เปิดออกมา เจออีกเส้นนะคะ ก็ ใช้คัตเตอร์กรีดลงไปค่ะ เอา ribbon นะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ribbon มันจะคู่ใครคู่มันสีใครสีมัน และขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เหรียญลงไปค่ะ เปิดออกมาตรงช่องนี้ ใส่เหรียญลงไปนะคะ แบบนี้